สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราก็มาทำลูกโป่งคริสตัลกันนะคะ ก็จะลักษณะแววๆใสๆนะคะ ซึ่งเราไปดูวิธีทำกันดังต่อไปนี้นะคะ ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ
โซดานะคะ ก็ใช้เบกกิ้งโซดาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สีนะคะ สีผสมอาหารสีแดงนะคะ แล้วก็กาวน้ำใสค่ะ น้ำเปล่า และน้ำยาออฟซ่านะคะ น้ำยาล้างตาออฟซ่านะคะ หรือน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ก็ได้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็จะตวงนะ ใส่น้ำยา ใส่ กาวน้ำใสก่อนนะคะ ในขั้นแรกในอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่น้ำค่ะ นิดนึง คนนะคะ และก็ สีหยดนิดนึงนะคะ เป็นคริสตัลไม่ต้องนั่นมากนะ เป็นลูกโป่ง เดี๋ยวเราจะเป่าเป็นลูกโป่งได้ด้วยนะคะ เอาแค่พอเป็นสีนะ นะคะ ใส่เบกกิ้งโซดาในขั้นตอนนี้นะคะ คนค่ะ คนเบาๆนะเด็กๆ คนนะคะ คนเบาๆนะคะ คนนะคะ คนให้มันละลาย ให้เบกกิ้งโซดาละลายใส่นะคะ ใส่น้ำยาล้างตาออฟซ่าเข้าไป ประมาณ2 ฝา มันก็เป็นละ เห็นปะ เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะ นวดนิดนึง เอาขึ้นมานวดนิดนึง เดี๋ยวเราไปเป่ากันนะคะ ว่าเป่าแล้วมันจะเป็นยังไงนะ จริงค่ะ เด้งดึงดี
หลังจากทำเสร็จน้องๆก็ใส่กระปุกใส่ฝาปิดไว้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้7วันค่ะ แล้วก็เอามาดูนะคะ เนื้อมันจะออกใสๆแบบเป็นเจลเลยถูกเปล่าคะ แต่เป็นสีชมพูนิดๆนะคะ คล้ายๆคริสตัล แล้วก็พี่จะลองมาเป่าให้ดูค่ะ แล้วก็ความยืดความหยุ่นมันก็ยังปกติทุกอย่างนะคะ แล้วก็สามารถเป่าเป็นลูกโป่งได้เลยนะคะ ขอให้น้องๆถ้าเกิดน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ